ที่ชลบุรีครับตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการออกหมายเรียกเจ้าของร้านมะพร้าวหัวร้อนครับที่ทำร้ายร่างกายลูกจ้างที่จ้างมาล้างรถครับ
คุณผู้ชม เรื่องเนี่ยเริ่มจากการล้างรถแค่นั้นแหละ
ครับ
จู่ๆก็ถึงขั้นทำแบบนี้เลยนะคะนี่เป็นภาพวงจรปิดขณะที่ลูกจ้างของร้านขายทุเรียนไปยืนล้างรถมอเตอร์ไซค์ที่หน้าร้านมะพร้าวค่ะก็ใช้สายยางเนี่ยล้างรถอยู่เจ้าของร้านมะพร้าวก็บอกว่าล้างรถจนน้ำกระเด็นไปเปียกลูกมะพร้าวหน้าร้านแล้วก็ทำให้เกิดความไม่พอใจต่อว่าด่ากันด้วยถ้อยคำที่รุนแรงค่ะแล้วก็ใช้กำลังรุมทำร้ายร่างกายลูกจ้างร้านทุเรียนนี่แหละซึ่งก็เป็นชาวกัมพูชาแม้ว่าพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านแถวนั้นจะเข้าไปห้ามปรามแล้วแต่ก็ไม่ฟังค่ะ
ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่นายจ้างร้านทุเรียนก็พาลูกจ้างชาวกัมพูชาที่รับบาดเจ็บแขนหักไปแจ้งความกับตำรวจสภ.บางละมุงครับเพราะถึงว่าพ่อแม้ว่าจะออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ก็ยังต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องครับ
ตอนนั้นลูกน้องกำลังกำลัง ล้างรถอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วเขาบอกว่าไอ้น้ำน้ำที่ฉีดรถอะไปโดนมะพร้าวเขาแต่เขาไม่พอใจเลยลงมาตบครับ
เขาเดินเดินลงมาตบก่อนเลยเหรอ่ะ
ลง ครับผมตบก่อนเลยครับทีแรกมาคนเดียวครับ แล้วคราวนี้ลูกเขามาเสริมอีกคนหนึ่ง
คือมาลุม
มารุมเลยครับ
ลุมน้องเรา
ครับผมคือผมจะเอาเรื่องถึงที่สุดครับ
คือเราก็ไว้ไม่คุยกันในดีเนาะใช้ความรุนแรง
ใช่ครับพี่ของมันอยู่ใกล้ๆกันนะร้านติดกันนะคุยกันได้
ครับ
เราผมก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับใครอยู่แล้ว
อ่ะล่าสุดครับตำรวจสภ.บางละมุงชลบุรีเตรียมออกหมายเรียกหนุ่มเจ้าของร้านมะพร้าวหัวร้อนรายนี้เข้ามาสอบปากคำแล้วก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป อาอากาศร้อนแบบนี้อย่าอารมณ์ร้อนนะครับทีนี้พอไปตรวจสอบประวัติผู้ก่อเหตุรายนี้ก่อนหน้าเนี่ยเคยใช้ทุเรียนตบหน้าลูกค้ามาแล้วนะเรียกมาก่อเหตุแบบนี้อีกนะฮะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ